พี่น้อง เขาใส่หัวสิงไข่อันใบขี้หูดน้ำเนาะ นี่ลงไปเลยมันจังหอม เชื่อนว่าคั่วสมุนไพรก็ได้แล้วแต่ โอ้ยลมพัดวีวี คั่วไปจนมันกรอบ สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวยินดีต้อนรับพี่น้องท่านใหม่เข้ามาช่อง กินเที่ยวไปกับสาวลาวด้วยจ้ะพี่น้อง อ่ามื้อนี้มีเมนูอันหลายๆคนก็คือสิมักกันเนาะพี่น้องเนาะ เมนูแมงเฮานั่นเองนี่อันนี้แมงกินูน อ่า ภาคที่สองอะไรเนาะภาคที่สองที่ว่าถ้าเพียวจะเอามาตำป่น ใส่มักม่วงนี่ เนาะแล้วก็ตัวนี้ ภูมิใจนำเหนอ แทนแทนแทนเห็นบ่ พี่น้องว่าหยัง แมงกุจีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้มีแต่เมนูแมง สองจีเนาะ จุจีกับจีนูน <laughs> อ่ะมันไฟมักคอมเมนต์เข้ามาเลยเมนูแมงนี่สาวเพียวแบบ ตื่นเต้นดีใจได้กว่าอันกว่ากินซีนดิ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สาวเพียวมักเนาะแมงนี่เป็นโตกินแมงเลยไผโตกินแมงคอมเมนต์เข้ามา อ่าจุจี้นี่ก็คือสาวเพียวไปก้านเมื่อคืนนี้ อ่าแมงแมงจีนูนนี่กะ สาวเพียวก็ไปเอาต้นเก่าที่เคยเอานั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกัน อ่าเขาเอาดูแล้วมันก็เริ่มบ่หลายปานใดแล้วแต่ก็พอได้อยู่ แล้วก็แมงจุจี้ก็ทั้งก้านทั้งสองอย่างอันนี้ก้านตัวนี้ก้อนแล้วก็ไปก้านด้านนี้ แมงจุจี้แต่ว่าตูเพิ่นยังบ่ทันใหญ่ปานใดพี่น้องสาวเพียวว่าน่าน่าจะเป็นกลางเดือนหน้าเพิ่นสิใหญ่หมดเนาะ อันนี้นี่ก็ มันก็พอดีกินอยู่แต่ว่าอันถ้าถ้าเพียวว่าถ้ามันโตใหญ่หลายนะ มันสิอันหยังก็มันสิเว้าทางใน เว้าก็หมายความว่ามันอันมันโบทางในนะพี่น้องมันมันสิบ่มัน ทำนี่แหละมันมันแต่ก็มีตัวใหญ่ป่นอยู่พี่น้องอู้บักหลายพี่น้องเห็นบ่ฝีมือสาวเพียวหากินหมานคัก <laughs> อันนี้อันแมงกุจี้สาวเพียวสิบ่ป่นเด้อสาวเพียวสิอันคั่วเกลือเครือกลัวซื่อๆเอา คั่วเกลือ ตัวนี้สิมาอันตำใส่มะม่วงแล้วก็มีอันอ้ายคนหนึ่งเพิ่นอันคอมเมนต์เข้ามาว่าเออแนะนำเข้ามาว่า สาวเพียวตำใส่ยอดมะม่วงเพิ่นว่าแซ่บอันเป็นตาแซ่บอยู่แต่ว่ายอดมะม่วงแก่เบิดละ <laughs> ก็เลยตำใส่หมากมันแทนได้เนาะพี่น้องมันจะมีความส้มหน่อยหนึงอ่าเฮาแรกๆหั่นแกะปีกก่อนเด้อพี่น้องเทื่อที่แล้วหั่นบ่แกะปีกหั่นรู้สึกว่ามันกินยากต้องแกะปีกก่อนอันนี้อันเอาฝาหม้องมไว้เพิ่นบินแมงกุจีอันเออเอามาเฮามาแช่น้ำไว้แต่เมื่อคืนนี้เด้ออันนี้แช่น้ำให้เพิ่นอันขี้ออกแต่แมงจีนูนสาวเพียวกะใส่ขวดไว้ให้เพิ่นขี้ออกคือเก่าแต่อันนี้นั่นเอาไปใส่ซองฟิตเมื่อกี้นี่ก็ยังบ่ทันสลบดีซ้ำเพิ่นบินเก่งอันนี้ก็ได้บินเก่งคือกันอันนี้ก็บินเก่งแมงจุจี้ถ้าใส่น้ำเพิ่นก็ขี้ออกแช่น้ำไว้แมงจีนูนใส่น้ำบ่ได้ตุ๋ยอย่างเดียวเฮาก็แกะปีกมันเด้อพี่น้องเด้อค่อยไปคั่วค่อยไปล้างพี่น้องเฮาก็อ่าเด็ดปีกแล้วเฮาก็ไปล้างมาเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็แมงกุดจี่เฮาน้องเอ้ยไผมักกินแมงโตกินแมงกันก็สาวเพียวอยู่ของมักไผหลายๆคนอยู่บ่พี่น้องสาวเพียวก็สิคั่วแมงกุดจี่ก่อนค่อยมาคั่วตัวนี้เนาะตัวนี้คั่วเกลือซื่อๆเฮาก็บ่ป่นคั่วกินซื่อๆเนาะกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีพี่น้องเมนูนี้อันนี้ก็จังป่นนี่พี่น้องให้เบิ่งอ่ะดอกแค โอ้ มันก็สิซ้ำๆนะเราไปใส่ตู้เย็นเนาะ ดอกแคนา อันดอกแคนี่สาวเวลเห็นอยู่ฝั่งไทย ปลูกตามปั๊มน้ำมันนะพี่น้องเพิ่นจะปลูกประดับ ย่างไปแล้วมันล่นลงโอ้ยสาวเพียวว่าเขาคือบ่กิน อ่อนซ้อนนะนะเพิ่นจะไปเป็นไม้ประดับเนาะ อยู่ตามปั๊มอยู่ตามอหย่างเห็นอยู่ไทยเพิ่นจะ ปลูก อะไรกินได้เด้อจ้ะบางเทื่อบางคนเพิ่นบ่ฮู้เฮาก็เอามาลวกกินมันจะมีความขมอ่อนๆถ้าไผมักขมก็แซ่บ บ่มักขมก็คือกินบ่ได้หั่นแหละเอาเฮาก็มาคั่วแมงกุดจี่กันเลยพี่น้องมา น้อง มาเฮาก็เอาลงไปเลย ฝีมือสาวเพียวล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ ได้ทั้งสองจีเลยมานี่ คุ้ม <laughs> หากินหมาน อันนี้เป็นอาหารตามฤดูกาลมาเด้อเจ้อพี่น้อง ฤดูกาลนี่ก็เริ่มมีแล้วพี่น้องแมงกุดจีก็ไปจนฮอดอ่า เดือนใดฮะสาวเพียวก็ บ่จักประมาณเดือนปลายๆนี่แหละเพิ่นมีแล้วก็น้องฮั่นก็เบิดไปเนาะฝนมาก็เบิดไปเนาะพี่น้อง อัน ช่วงนี้ก็กำลังกำลังเริ่มกำลังเริ่มมีหลายเพราะว่าเพิ่นกำลังใหญ่นะพี่น้อง โตโตเพิ่นก็กำลังใหญ่ถ้าเดือนหน้าเพิ่นก็อาจจะใหญ่เต็มที่แล้ว แต่ว่าใหญ่เต็มที่แล้วก็ ยามเพิ่นหลายสุดๆได้อบัดนี้ บ่มันได้บัดนี้ จะอันทางในเพิ่นจะกวางจะอิหยังก็ เว้านะภาษาบ้านเขาเอิ้นเว้า แมงกุดจี่รถพี่น้องได้ๆเอาแมงกุดจี่รถให้เบิ่ง ได้ตัวเดียวเนาะ จุจีอ่ารถซุปเปอร์คาร์พี่น้องสีส้ม พี่น้องก็คือว่า <laughs> เปิดประทุน <laughs> รถซุปเปอร์คาร์ กรอบดีนะอ่ะแมงกุดจี่นี่เขาบ่ได้เอาปีกออกก็คือ ปีกเพิ่นจะกรอบกว่าอันแมงจินูนพี่น้องแมงจินูนนะปีกจะเหนียว จุจีปีกเพิ่นจะกรอบแล้วก็ความมันก็ แซ่บกว่ากันถ้าว่าให้เจ้าเพียวเลือกแมงจินูนกับแมงกุดจี่เจ้าเพียวเลือกแมงกุดจี่เพราะว่าเพิ่นจะมันกว่าแล้วก็มีความหอมมันขี้งัวนะ <laughs> หอมขี้งัวเป็นเอกลักษณ์ ก็เลยแบบ มันกว่าแมงกินูนอีหลีได้พี่น้องกะ ที่เจ้าเพียวถามหลายๆท่านที่พูดว่า จินูนกับจุจี้อันใดแซ่บกว่ากันเพิ่นก็ว่าจุจี้ส่วนหลายเนาะ ก็เป็นนั้นเสียงส่วนหลายก็คือแมงกุดจี่เอา ใส่แป้งนัวกับเกลือเท่านี้ ก็คั่วเลย มันให้ด้วยพี่น้องยามนี่กำลังมีหลายอันนี้ก็ตัวใหญ่เพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นถ้าเพิ่นใหญ่เบิดนี่แห้งหลาย ถ้าพี่คิดว่าสิบ่ได้นะก็ลองไปเบิ่งหั้นนะเทื่อแรกอันของปีเนาะอันนี้นะเทื่อแรกของปีเลยที่ได้กิน หาซื้อบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องเด้อเห็นว่ามันอัน อยู่นำกองขี้งัวขี้ควายก็หาซื้อยากเด้อ บ่ค่อยมีได้ถามท้องตลาดนะส่วนน้อยว่าสิเห็นเนาะพี่น้อง ถ้าไปเคยกินเพิ่นก็จะฮู้จักว่าเออมันหายากเด้อ ถ้านอกจากเราไปหาเอาเอง ไผบ่ใกล้ทุ่งนาก็บ่ได้กิน <laughs> บ่มีงัวมีควาย คั่วจนเพิ่นแห้มพุ่นละพี่น้อง จนเพิ่นกรอบเนาะ อาหารตั้งแต่โอ้ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นพากินมา เป็นเมนูโปรตีนชั้นดีเลยมื้อนี้ <laughs> พี่น้อง เราใส่หัวสิงไข่อันใบขี้หูดนำเนาะ นี่ลงไปเลยมันจั่งหอม สิเอิ้นว่าคั่วสมุนไพรก็ได้ แล้วแต่ โอ้ยลมพัดวีวี คั่วไปจนมันกรอบเด้อพี่น้องเด้อ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆเลยพี่น้อง ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง อันเห็นแมงกุดจี่แล้วคิดสวดอันมาล้างอันอีแม่เนาะ แม่เพิ่นนะตอนเพิ่นยังเป็นสาวเพิ่นมักมักอันนี้นะเพิ่นเว้าให้ฟังตอนเพิ่นอยู่บ้านเก่า เป็นสาวแล้ว อันกลับไปเอาอันแต่อัน แต่แต่ว่าสมัยก่อนนะพี่น้องเพิ่นเพิ่นจะเอาแบบฮุบเอาแล้วก็มาฮ้อนนั่นนะพี่น้อง อ่าฮ้อนเอา แล้วก็ไปฮุบเอามาฮ้อนฮ้อนเอาแต่ก่อนมันหลายเด้ มาคั่วบัดนี้ คั่วแล้วก็ ผู้บ่าวมามาล้มบัดนี้พี่น้องผู้บ่าวมาล้มเพิ่นก็คั่ว ย้านผู้บ่าวกินนำเรากิที่เรามักกินเด้ซั้นนะย้านผู้บ่าวมากินนำเห็นผู้บ่าวมาฟ้าวฮูฮุบและอัน อันแล้วก็เพิ่นคั่วนะมัน มันจะมีขี้งัวนะพี่น้องแบบว่าเป็นก้อนเขารออยู่อยู่อยู่ในนี่แหละคั่วจนแห้งไอ้ขี้งัวก็ได้ ปาวกินฮูฮุบกินยำในก้อนขี้งัวประมาณส่ำนี้ก้อนเราเขาโลอยู่ยำในก้อนขี้งัวหึ ยำในก้อนขี้งัวแล้วเห็นว่าโอ้บาปผู้บ่าวบ่อันย้านแต่เขากินนำยำได้กินก้อนขี้งัวสงสัยมันมันเบิ่งอัน บ่เห็นคักแล้วยามมื้อคืนหั้นนะ คั่วหาก้อนขี้งัวเป็นคลอคแลอยู่ ฮุบกินเบิด กินในก้อนขี้งัวบ่บัดนี้ <laughs> เราเว้าให้ฟัง ย้านผู้บ่าวกินนำเพิ่นว่า แต่สมัยก่อนเนาะที่เพิ่นว่าอันไปฮ้อนเอานะ สาวเฟียวอันบ่อยากเฮ็ดแบบนั้น มันรู้สึกว่ามันเปื้อนแฮง <laughs> ฮุบมาแล้วก็ฮ้อนอะนะเปื้อนแฮงเคยเฮ็ดอยู่เปื้อนแต่แต่อันนี้สาวเฟียวบ่ได้ไปฮุบเอาเด้อพี่น้องสาวเฟียวจะไปเคี่ยวน้ำกรองมาเก็บๆๆเอาน้ำกรองมัน บ่ได้อัน ฮุบเอามาฮ้อน เขาว่าฮ้อนอะมันง่าย มันง่ายแต่ว่า รู้สึกว่ามันเปื้อนแฮง เหม็นพร้อมแบบนั้น ก็เลยเคี่ยเอาก็ได้อยู่ถ้าเฟียวถนัดแบบนี้เนาะถนัดไผถนัดมัน น่าจะได้แล้วพี่น้อง แห้มละ เออใบมะกรูดก็กินได้เลย เอาซิมกันนะ อืมกรอบละ อืม กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ กลิ่นขี้งัวหอมห่วยๆ <laughs> เมนูโปรตีนชั้นดีเด้อพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง พี่น้องแล้วล่ะ หอมใบมะกรูดหอมหัวไชไข่ อ่าแมงจุจี้เพิ่นเพิ่นจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะพี่น้อง กลิ่นหอมเฉพาะตัวเนาะแต่ อันแมงแมงแต่ละชนิดเพิ่นก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเพิ่นเนาะ แต่ว่าแล้วแต่คนมัก แต่สาวเพียว มักแมงจุจี้หลายกว่าแมงจินูนนะพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยแล้ว พี่น้องคั่วจุจี้แล้วเราก็สิคั่วแมงจีนูนเฮาเนาะ ลงไปเลยทั้งมะเขือกระเทียม อันนี้เราสิไปตำใส่มะม่วงเด้อพี่น้องใครยังบ่เคยตำใส่มะม่วงลองเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคือกัน ใส่น้ำจักหน่อย ให้เพิ่นสุก คั่วจนน้ำแห้งแล้วก็ได้ละ อันนี้บ่ต้องปรุงหยังก็ได้เพราะเราจะไปปรุงตอนตำ <laughs> ได้สองอันอย่างคุ้มค่ากัน โพดเนาะสาวเพียวจิว่า คืนเดียวได้สอง ได้สองจี พี่น้องแล้วแหละ ครัวสองอย่าง <laughs> กระทะจนไหม้ เอาปรุงเข้ามานี่ กะยังบ่แล้วยังสิลวกผักอีกพี่น้องลวกดอกแค อ่า กะใส่นี่ไว้ เฮ็ดได้สำหรับปีเนาะอันหม้อขางสาวเพียว เฮ็ดได้ทั้งของหวานของคาวลวกผักลวกหยังคั่วด้านคั่วนี่ ใบเดียวจบ นี่แล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ก็สาวเพียวบ่ได้ปรุงเนาะ ก็จะจืด ให้พี่น้องเอาอันผักมาลวกบัดนี้ พี่น้องเฮาคั่วแล้วเฮาก็สิมาตำแมงจีนูนเฮาเนาะพี่น้อง ใส่อันหอมลงไปก่อน อ่ามะเขือกระเทียมมันก็อยู่นี่เลยเด้อพี่น้องลงไปเลย เมนูอันโปรตีนชั้นดีเด้อพี่น้องอัน ใส่แป้งนัว มาเด้อพี่น้องไผมักเมนูนี้ กินน้ำสาวเพียวเด้อ ของแซ่บกันแนวกินบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเคยกินมาแต่น้อยจนเท่าปัจจุบันเนาะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็อาจจะน้อยกว่าแต่ก่อนเนาะเพิ่นเพิ่นก็อาจจะลดน้อยลงกว่าแต่ก่อนแบบอาหารที่เราเคยแบบไปไปหามาหลายก็พูดพวกเห็ดพวกอะหยังแต่ก่อนหลายแม่นบ่พี่น้องคุมื้อนี้ก็อาจจะหายากกว่าแต่ก่อนแต่ก็ก็ยังมีให้กินอยู่ก็ยังมีให้หาอยู่ก็พอมีอยู่แต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่หลายคือแต่ก่อนเนาะพี่น้องแต่มันก็ยังพอได้กินอยู่นะก็คือพวกแมงพวกหยังนี่คือกันมันก็อาจจะบ่หลายแต่ก็พอได้อยู่เอาพี่น้องเราก็ฟักมะม่วงใส่พี่น้องเป็นพวกจักจั่นพวกแมงสามารถใช้ได้เบิดเนาะพี่น้องมะม่วงนี่ถ้าเพิ่มความส้มเข้าไปมันก็จะแซ่บขึ้นเอาถ้าบ่ส้มจั่งใส่อีกใส่ซ้ำนี้ก่อนเอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อพายติบข้าวใหญ่ๆมามาจ้ำน้ำกันก็จะให้เป็นภาคที่สองเนาะพี่น้องเนาะอันแมงจีนูนตำป่นนี่ภาคนั้นเราบ่ได้ใส่มะม่วงภาคนี้เราใส่กะเอ้าภาคที่สองพิเศษแน่ก็คือแมงมีแมงจุจี้เข้ามาร่วมแสดงนำ <laughs> ภาคนี้มีได้เชิญแมงกุดจี่เข้ามาร่วมเป็นนักแสดงเพิ่มมาอีกแต่เพียวว่าส้มแล้วล่ะต้องใส่อีกดอกพี่น้องสาวเพียวลอยเอาปลาแดกใส่เลยเด้ออืมแซ่บเหรอจะมีความส้มของมะม่วงเข้าไปผสมประสานกันอย่างลงตัว <laughs> ตักบัดนี้นี่แหละเขาว่ากินง่ายตายยากอีหลีเมนูหาเองกินเองนักเลงพอโอ้ยติดบ่วงไหมอ้าว <laughs> หอมหอย อืมเรียบร้อยพี่น้อง ยังลวกดอกแคเอามัน อืม ถ้วยน้อยเอาเจาะ เอา นะเบิ่งลวกดอกแคมันอยู่บัดนี้ นี่แหละ หวานเป็นลมขมเป็นยาพี่น้อง ให้สิเอาไปปิ้งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อดอกแค ปิ้งก็ได้เพิ่นจะให้ความหอม ได้สิได้อะไรพี่น้อง พี่น้องแล้วแหละ นี่อันนี้กับป่น อันแมงจีนูนเฮาใส่มะม่วงพี่น้องลวกดอกแค แล้วก็ลำมะเขือ แนวกับเฮา อันนี้ก็คั่วแมงกุดจี่ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศประเทศมากินน้ำสาวเพียวเด้อพี่น้องเด้อ อันเมนูนี่ก็ได้ส่งอย่างเนาะ อันแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับไผมากก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้ออู้ใบมะกรูดวิว <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องและเป็นกำลังใจให้สาวเพียว อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากส่องน้อยๆบันๆนะจ๊ะอ่าขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี